หลุมสีแดงๆนั่นอะไรคะ เอาไว้ทหารลงหรือเปล่า
โดยห้ามเข้าไปข้างใน
เฮ้ย
เออ
ใช้อุปกรณ์อะไรได้ไหม
โดยไม่ โดยไม่ให้คนอื่นทางร่างกายแตะที่มันวงกลมรวมทั้งผู้ที่ช่วยด้วยหนึ่งคนจะหยิบไข่ได้หนึ่งฟองเท่านั้นห้ามหยิบแทนกัน
เอาเลื่อนไหม
ตรงไหมตรง
เอาแล้วใครเอารองเท้าอีกข้างเนี่ย เขาวิ่งมากันไป อันนี้ขยับมานี่นิดนึงขยับมาฝั่งนี้ขยับมาฝั่งนี้ค่ะนี่ขยับมา
วัดใจวัดระยะ
ขยับมาเออนี่นอนไอ้นี่มานี่
เสียสละ สิ่งที่มีอยู่ในร่างกายทั้งหมดมาช่วยให้เกิดประโยชน์แก่ทีม เพื่อทีม ดูครับโอ้โหเสียสละกันยกใหญ่เลยโอ้โห ชุดนี้ใส่ออกจากบ้านมาได้ยังไงเนี่ย โอ้ นี่เหมือนกันแต่งตัวไม่เรียบร้อยออกจากบ้านมาได้ไง
อะไรใครจะยกให้เต้ยมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หกนาทีผ่านไป ฟาวฟาวฟาว
เบี่ยงมาอย่างนี้หน่อย
เฮ้ยเฮ้ย เอาไปเอาไป
เอามือแบบไม่ใช่ไม่ใช่หกเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับดีๆเออ
ช่องสองมีตั้งเยอะแยะต้องเอาช่องข้างบนที่มันลำบากลำบาก
โดนโดนโดนเฮ้ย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 
ไป
ไปไป
ออกไป
โอ้ยอุ้มคนเดียวเลย โหดจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสั่นเมื่อไหร่โดนเลยนะ
โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย
ไปเลยไปเลยไป
อย่าให้อย่าให้ขยื่นนะ
ไปเยอะไปเยอะไป
รับตูดนะรับตูดนะถอยหลังเลย พี่ก้มลงหน่อยดิกิ่งมะม่วงนะ ก้มลงก้มลง ก้มลงมีกิ่งมะม่วงต้นก้มลง ต้นอะไรเนี่ย เสียอยู่ไหนวะ ฟังสัญญาณมือที่นัดกันเอาไว้ ต้นไม้ มะม่วงทิ่มตาเว้ย เฮ้ยเสียงตบมือ ได้ ถอดเสื้อถอดเสื้อ
เฮ้ยคนยังไงทุกอย่างคนได้คนนี่คนนี่
สีแดงคงจะแพ้ครับ คงจะแพ้สีเขียวแน่เลย โอ้โห ดูเสียสละมากเลยครับ สู้สุดๆ
เลย
ห้า
ไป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  ไปขยับไปขยับไปนี่แล้วก็ขยับไป
โอ้สีแดงสู้สุดๆเลยครับ สู้เต็มที่เลยนะ ไม่ยอมแพ้ครับ ไม่ยอมแพ้สีเขียว ชนะสีเขียวมาแล้วยังทำระยะอีก เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นมันเอาอะไรออกมาจากไหนอะไปเก็บมาจากราวตากผ้าเหรอ อย่าให้ผ่านง่ายๆนะ มือเท้าพื้นเปล่า เฮ้ยมันเหาะยังกับซุปเปอร์แมนอยู่
ลอยอ่ะโดน
โดน
ไปไปโดนโดนโดน
Reserve Thai Airways,
ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเข้าไปอย่างเงี้ยได้ได้ได้คนช่องที่สองอ่ะ
Smiles, the women treat you right, but don't ever mistake it for weakness because the culture's nice. A hidden paradise, banking on beaches across soft sand. A country where you can get away from the getaway islands off land. A country where a tsunami couldn't stop us, united we stood. Yeah, the same country that's half responsible for Tiger Woods. Asia's top gem,
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
The world
ทำไมทำไม
couldn't stop them.
ได้อยู่ได้
The money exchange and then top spin. The place where priceless memories are made and not forgotten.
สองสองสอง
This is Thailand, where we all stand proud. This is Thailand, let me hear you scream it loud. This is Thailand,
คนสุดท้ายของแถวต้องถึงตรงนี้นะคะคนสุดท้ายของแถว
นี่ถึงตรงนี้ถึงตรงนี้
คนหน้ารอเพื่อนเลยคนหน้าสองยก
มายัง
หนึ่งสองยกโอ้ยเดี๋ยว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 นี่มันตะขาบหรืออะไรวะเนี่ย
มายัง ตรงตรงให้น้องค้ำค้ำมือ
ค้ำมือ
เฮ้ยโดนโดนโดน
ไม่ใช่คนที่เขาได้มือค้ำมือไหม
เอาหนึ่งสองสาม
โดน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 เอาไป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 
เล็กมากอย่าอุ้มให้เข้าช่องนี้
เอาใหม่
ตัวเล็กๆอ่ะเข้าช่องบนให้เพื่อนอุ้มแพงกิ้งลงมาก็ได้
เฮ้ยมา
ยากตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย
หลายๆทางอ่ะ
เฮ้ยมันไกลไปไกลไปมันไกล
ไม่ไกลไม่ไกลเราเบียร์ขายเติม
ได้
ได้ได้ อีกห้านาที
ห้าสิบองศาไปเลยเอ้า
ตรงตรง
ตรงไปเลยไปเลยแขนแขนตรง
เหลือเวลาอีกห้านาที
ตรงไม่ต้องกลัวตรงมือตรง
จะหมดเวลาแล้วนะครับ
ตังใครมีตัง
แข่งกับเวลานะครับ เกมผู้เสียสละนะเกมผู้เสียสละ
ฮะไม่เอา
สิ่งที่มีประโยชน์กับทีมนำมาใช้ได้ทั้งหมดนะครับที่ติดตัวมา
คนยิ่งคนน้อยๆเนี่ยต้องไปนิดหน่อยต้องเยอะหน่อย เวลาเดินเหลือกี่นาที เหลือกี่นาทีเร็วเหลือกี่นาที
ตัวแล้วค่ะ
ดูครับคนไทยนอนอาบแดด เราเคยแต่เห็นฝรั่งนอนอาบแดดมีคนไทยนอนอาบแดด
ก็ลองดูของแปลกๆบ้างนะคะ หัวไหล่ต้นหัวไหล่ต้นชมพูเซ็กซี่เซ็กซี่ชมพูเซ็กซี่เซ็กซี่อ้าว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 
บอกกันอย่าให้ขาดนะอาจารย์บอกถ้าขาดตรงไหนวัดตรงนั้น ห้ามไม่ขาดนะดูดีๆนะ
มันเรียงมันเรียงแกดูด้วยดูแบบนี้
<laughs>
ระวังมันมีเสามีเสา
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยดิจับตู้ตู้ตู้ จับแอมก่อนจับแอมก่อนเออให้พี่แจมมา นะทุกคนห้ามหล่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออไปเลยไป
เอานั่งสมาธิ
แกไม่แก
ใจเลย
อะไรคนอื่นยืนดูอะไร
สีชมพูครับสุดท้ายหลังจากวางแผนกันเป็นอย่างดีแล้วดูที่ว่าจะชนะ สีอื่นๆหรือเปล่า โอ้ยอุปกรณ์มีเยอะเลยมาเท่านี้เอ๊ะเขาเอาสายอะไรกันมาเนี่ยพกมาได้ยังไง
นี่จะมามัวใช้เวลาให้มันเต็มพอดีคนป่วยคนไข้ตายกันพอดี แต่ใช้เป็นประโยชน์
เฮ้ยเฮ้ยมึงเอาจริงวะฮะ เอาละครับ เกิด
ไม่ชื่อ
เพื่อเพื่อเพื่อส่วนรวมเพื่อทีมกำลังวางแผนเพิ่มเติมในการต่อสู้คู่ต่อสู้
เอ้ยเอาให้ถึง ยางมัดผมกิ๊บเอาไป เร็วเอ้ยเอาให้มันจะลงหายไปเลย ไปนู่นแล้วแบงก์ก็อยู่นี่เหลืออยู่กี่บาทวะดีแล้วอ่ะช่วย โอ้ยผู้ชายถอดไปเลยผู้ชายพี่ถอดได้ไหมเอานี่ปิด
จับแต่แขนให้ผู้หญิงจับขา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออ
แป๊บนึงอย่า
ช่วยออกไป ผู้ช่วยออกไป
ไม่ถึงไม่ ปล่อยตัวพี่จินหน่อย
อีก
ตรงเลย
ถึงเส้นชัยแล้วครับ